สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับพี่น้อง นี่ขอผมมาคำน้อยพี่น้องวันนี้ เอาหญ้ามาให้หนูนะพี่น้องหญ้าหวานนะครับ เพิ่มโปรตีนนะครับเพิ่มความสมบูรณ์นะครับและ เอ่อความธรรมชาติให้หนูนะครับ เพื่อที่จะให้เขา <coughs> ออกลูกดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับหญ้าหวานนะครับ เป็นหญ้าหวานหรือเป็นหญ้าชาดหรือหญ้าคนนะครับบ้านเฮาก็ได้นะครับ สิเป็นหญ้าเนเปียก็ได้นะครับพี่น้อง
มันถอดอีหยัง
นี่ครับ นี่ครับ
น้ำมันหมูอิหยัง
ฝากด้วยครับพี่น้องติดตามมันเลยครับ มือใหม่นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องมาพี่น้องเอาใส่ให้หนูน้ำกันนะครับพี่น้องผมมีคนถือกล้องให้นะครับพี่น้อง น้ำบาดจังหน่อยครับ นี่ให้หัวหันไปแล้วดอกพี่น้อง สนใจสายพันธุ์เฉียงของผมก็ ติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ สายพันธุ์เฉียงของผมนะครับ นี่ครับ มือใหม่นะพี่น้องฝากกันด้วยครับ ใส่ นี่ นะครับพี่น้อง ติดตามไปด้วยครับพี่น้อง เบอร์ผมใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังสิเข้าหน้าฝนนะครับพี่น้อง ช่วงกำลังสิเข้าหน้าฝน นะสิ เตรียมพร้อมนะครับ ความสมบูรณ์ให้หนูนะครับพี่น้อง กินแต่หัวอาหารอาจจะ บ่สมบูรณ์เพียงพอนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ขนดำๆ สายพันธุ์อย่างเชื่องนะครับ มีคนถือกล่องให้ลำบากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาอยู่คนเดียว แล้วเวียกแล้วงานจังได้มาเฮ็ด นี่ทางนี้เป็นหนูใหม่นะครับพี่น้อง เพิ่มความสมบูรณ์นะครับเตรียมพร้อมกับ หน้าฝนธรรมชาติหนูก็ คันบรรยากาศดีๆเขาก็สิผสมพันธุ์กันดีนะครับพี่น้อง
คือมาตื่น เฟซมื้อเช้ามันแต่สมแล้ว
ผมก็อาจสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเบิดทุบ่อนะครับพี่น้องเนาะ เนื่องจากบ่มีคนถือกล้องให้ผมนะครับ
อยู่หม้อ ฟังใน
นี่ นี่ก็สิเป็นแม่ลูกนะครับ นี่
ไม่เป็นบ่ขึ้นเนาะ เจอสองขึ้นบ้านสมละ
ถือกล้องก็สิเป็นสั่นๆจักหน่อยนะพี่น้องก็เบิ่งค่อยๆเบิ่งกันเอานะครับ นี่แม่เขานะครับ ลูกก็อยู่พุ่นนะครับ
ฝนตก
ที่สมโอเค ใจเย็น
ไอ้คนถือกล่องให้เนาะลำบากกันเลยพี่น้องเอ้ย
เราเห็นว่าเป็น
ฝนหนาฝนก็เตรียมพร้อมรับกับ
ได้นะเขาว่า
ความสมบูรณ์ให้เขานะครับ
อืมใช่ไหม ไม่มีกินหมู
นี่เป็นหนูไม้หนูหน่อยนะครับนี่ก็จะเป็นหนูไม้หนูหน่อยนะครับ
ทำไมเราก็เห็น
นี่นะครับพี่น้องไปให้ยังซี่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็เหอยู่ยังซี่แล้วครับลักษณะตัวหนูผมก็เป็นตัวยังซี่นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ฝากด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกำลังแรงใจนะครับมือใหม่นะครับ สนใจในสายพันธุ์ของผมก็ จังติดต่อสอบถามเลยนะครับมีเบอร์อยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปนะครับพี่น้องเลื่อนเบิ่งนะครับคลิป พี่น้องอยาก หูเรื่องเด็กก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมสามารถตอบได้ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็สิมาเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากด้วยนะครับติดตามนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้ลูก อันนี้โชว์มันเบิ่งกันนะนี่นะครับ